สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกับคุณครูนงนุช สังข์จีนอีกรอบหนึ่งในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คาบก่อนเนี่ยคุณครูพูดถึงเรื่องคำนามไปถูกไหมลูก คำนามเนี่ย มีอยู่ด้วยกันกี่ชนิดย่อยคะคำนาม มีกี่ชนิดแล้ว ถามก่อนว่าคำนามคืออะไรก่อนคำนามคืออะไรคะ ใครตอบได้ยกมือค่ะ ใครตอบได้ยกมือค่ะกดสติกเกอร์ยกมือเลยค่ะ ใครตอบได้คะ สิตานันเชิญค่ะสิตานันยกมือก่อนสิตานันเชิญตอบค่ะ
เรียกคนสัตว์สิ่งของค่ะ
คำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ เก่งมากสิตานัน เอาทีนี้จะตอบได้ไหมว่าคำนามมีกี่ชนิด
5 ชนิดค่ะ
5 ชนิดนะคะ5 ชนิดได้แก่อะไรบ้างณัฐสิทธิ์เก่งมากสวภาค ณัฐสิทธิ์ยกมือเมื่อกี้
คำนามสามัญครับ
อะไรนะจ๊ะมี5 ชนิดได้แก่
สามัญนามครับ
มีสามายนามอะไรอีก
วิสามัญนามครับ
วิสามายนาม
อาการนามครับ
อาการนามอะไรอีกคะ
สมุหนามสมุหนามครับ
สมุหนาม นะคะแล้วก็อีกอัน
ลักษณะนามครับ
ลักษณะนามมี5 ชนิดด้วยกัน อ้าวทีนี้สวภาคเอามือลงก่อน <laughs> สวภาคเอามือลงก่อนลูก ยกมือค้างนะคะอ้าวเดี๋ยวคุณครูจะถามให้ยกตัวอย่างคำนามแต่ละชนิดออกมานะคะอ้าวใครสามารถบอกได้ว่าสามายนามยกตัวอย่างคำสามายนามหนึ่งคำค่ะ สามายนามคือนามแบบไหนแล้ว ใครตอบได้
ไม่
สามายนาม
เฉพาะเจาะจงครับ
นามที่ไม่เฉพาะเจาะจงเช่นคำว่า
แมว
แมว
ครับ
แมว แก้วกล้าเช่นคำว่า สามายนามเช่นคำว่า ยิ้ม หมาอ๋ออันนี้แมวอันนี้หมา อ๋อยศพล คำสามายนาม ยศพลคำสามายนามคำว่า
หมูครับ
หมูครับแมวหมาหมูแล้วครับ นั่นคือสามายนามคือนามทั่วไปที่ไม่เจาะจงถูกไหมคะต่อไปจะเป็นวิสามายนามคือนามลักษณะไหนใครตอบได้ยกมือ ยกมือกดสติกเกอร์ยกมือเลย อ้าวใครตอบได้ยกมือ อ้าวอ๋อลาจันยกมือเองอ๋อเจิญลาจัน อ้าววิสามยนามคือ
คำนามที่เป็นชื่อเฉพาะของสัตว์คนสัตว์และสิ่งและสถานที่ และสิ่งของครับ
คนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของเป็นชื่อเฉพาะนะคะ วิสามยนามคือชื่อเฉพาะของคนสัตว์สิ่งของสถานที่เช่นคำว่า ใครตอบได้ยกมือ เช่นคำว่าติ๊กตอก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  ต้องกดอันนั้นด้วย
โรงพยาบาลศิริราชครับ
โรงพยาบาลศิริราชว่า very good เดี๋ยวนี้นะฮะเก่งมากนะสติอ้าวใครอีก เร็วๆใครตอบได้ยกมือ โรงพยาบาลศิริราชอะไรอีกลูกโป่ง ลูกโป่งวิสามยนามหนึ่งคำยกตัวอย่าง เอาสวภาคยกมือแล้วเชิญค่ะสวภาค
โรงเรียนวัดทุ่งยาวศรีราษฎร์สามัคคีค่ะ
เก่งมากค่ะโรงเรียนศรีราชโรงเรียนวัดทุ่งยาวศรีราชสามัคคีค่ะนั่นคือชื่อเฉพาะ อ้าวชื่อสถานที่หมดเลยเมื่อกี้ที่บอกมาเอาชื่อคนที่เป็นชื่อเฉพาะเช่น ใครตอบได้ยกมือ
ครูนุชครับ
ครับครูนุชครับ ครูนุชสังจีนครับมาเอา อะไรอีกชื่อคนแน่นอนนี่ไม่ใช่ผีนะหรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นผีเสื้อสมุทรแล้ว <laughs> นะคะอ้าว เช่นกับว่าอะไรอีก นางผีเสื้อสมุทรนี้เป็นวิสามยนามไหม เป็นไหม เป็นไหมจ๊ะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะนะเป็นเพราะว่าเป็นชื่อนางในวรรณคดีไทยใช่ไหม เป็นเมียคนหนึ่งของพระไพมณีนะคะ ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าท่านสุนทรภู่เนี่ย แต่งเรื่องพระไพมณีโดยเปรียบเปรยนะคะสมมุติว่าเมียคนแรกตนเองเป็นพระไพสมมติว่าตนเองเป็นพระไพและเมียคนแรกคือผีเสื้อสมุทรค่ะ นะคะคิดดูเอาเองว่าเมียคนแรกของท่านสุนทรภู่คงจะดีนะคะเป็นยังไงนะคะท่านเปรียบเหมือนนางผีเสื้อสมุทรเลยค่ะ นะคะ ทีนี้ นั่นคือชื่อเฉพาะต่อไปอาการนามเป็นยังไง อาการนามตอบหน่อยจ้า ยกมือเลยจ้ายกมือเลยจ้า พี่บาสยกมือมั้งแต่พี่บาสปวริษายกมือแล้วค่ะเชิญค่ะ
เป็นคำนามที่บอกอาการค่ะ
เก่งมากค่ะเป็นคำนามที่บอกอาการโดยมีคำว่าอะไรนำหน้าบ้างลูก
คำว่าการและก็คำว่าความค่ะ
โอ้มีการชิงคิวแล้วนะมีคำว่าการและความนะคะเก่งมากค่ะสินีนาฏนะคะมีคำว่าการและความนำหน้าการจะบอกบวกด้วยคำอะไร
ค่ะ
การจะต่อด้วยคำอะไร หลังคำว่าการจะเป็นคำชนิดไหนจึงจะเป็นอาการนาม
การกรรมกริยาครับ
คำวิเศษ
อ๋อ very good คำกริยาเช่นการยืนการนอนการนั่งการเดินใช่ไหมถ้ายืนนอนนั่งเดินนี่อยู่ตามลำพังเป็นคำกริยาแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการนำหน้าเป็นการยืนการเดินการนอนการนั่ง มันก็จะกลายเป็นอาการนามเป็นคำนามโดยทันทีเลยเป็นชนิดอาการนามนะคะต่อไปคำว่าความล่ะหลังคำว่าความต่อด้วยกับชนิดไหนจ๊ะ
คำพิเศษค่ะ
เก่งมากค่ะเก่งมากสวภาคนะเป็นคำวิเศษ คำวิเศษ เช่นคำว่าอะไรบ้างความอะไรบ้าง เช่นความอะไรบ้างจ๊ะ
ความดี
อะไรนะลูก
ความดี ความดีค่ะ
ความดีความดีเพราะคำว่าดีเป็นคำวิเศษ
ครับ ครับ
ครับเพิ่งเดินนะครับ
ผมเหยียบแบบตัวรับกับเลขเกิน
ลืมเตรียมแบตโทรศัพท์เปิดกล้องดูเลยครับ เมากลางหรือเปล่าครับดูหน้าหน่อยครับ ไปไหนแล้วลืมเตรียมแบตโทรศัพท์นะกมลตรีเอาโดยตามไม่เบลื่นตี นะเปิดไฟหน่อยละ
แบบเดียวครับ
อาการนามการความนะการบวกด้วยคำกริยาความต่อด้วยคำวิเศษนะต่อไปลักษณะนามคือคำที่ ลักษณะนามคือคำที่ใครตอบได้ยกมือ
คำ
ประวัติศาสตร์เชิญค่ะ
คำนามที่บอก หลักลักษณะของนามค่ะ
คำนามที่บอกลักษณะของนามข้างต้นใช่ไหมคะลักษณะนามมันจะอยู่หลังคำจำนวน
ค่ะ
อะไร
จำนวนนับครับ
จำนวนอะไร จำนวนนับนะคะคำจำนวนนับเช่น1 2 3 4 5 6นะหรือหลาย อะไรอย่างเงี้ยหลายกองหลายอันหลายด้ามหลายเล่มอย่างเงี้ยคำว่าหลายนี่เป็นจำนวนนับเหมือนกันไม่ใช่จำนวนตัวเลขก็ได้นะคะ ไม่ใช่จำนวนตัวเลข จ้าน้ำอิงว่าไงจ้าคุณครูสอนอยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อยเล่นะคะปีติดร้อนอยู่น้องค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อยเล่ให้นะค่ะนี่ค่ะ นะคะ คำจำนวนนับนะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้ คำอะไรอีกลักษณะนามแล้วอาการนามแล้วอีกอันหนึ่งสะอะไร
สมวน
สะอะไร
สมุหนามครับ
สมุหนามค่ะ
นามค่ะ
สมุหนามไม่ใช่สะดวกซื้อนะจ๊ะ สมุหนามคือนามที่บอกอะไร
หมวดหมู่ครับ
บอกหมวดหมู่เช่นคำสมุหนามมันจะเป็นคำลักษณะเดียวกันเลยกับลักษณะนามแต่แทนที่มันจะวางอยู่หลังคำจำนวนนับมันจะไปวางอยู่หน้าอะไรคะ มันจะวางอยู่หน้าคำอะไรคะคำชนิดไหนคะ
นาม
คำอะไรคะประภัสสร
หน้าคำนามค่ะ
มันจะไปวางอยู่หน้าคำนามอย่างเช่นคุณครูบอกว่า
ใช่ปะ
คุณครู จำนวนหนึ่งคณะ เดินทางมาเยี่ยมโรงเรียนวัดทุ่งยาว คำว่าคณะตัวนี้เป็นลักษณะนามแต่ถ้าเมื่อไรคุณครูบอกว่า คณะครูเดินทางมาเยี่ยมโรงเรียนวัดทุ่งยาวคำว่าคณะนี้จะเป็นสมุหนามโดยทันทีเลย นักเรียนเข้าใจถึงคำนามทุกชนิดแล้วนะคะว่ามีอยู่ด้วยกัน5ชนิดด้วยกันนะคะแต่ละชนิดเป็นเช่นไรก็สามารถที่จะบอกได้นะคะให้ทำแบบฝึกส่งคุณครูมาด้วย วันนี้คุณครูจะนำเสนอคำที่ใช้แทนคำนามใครบอกคุณครูได้บ้างคะว่าคำที่ใช้แทนคำนามนั้นคือคำชนิดไหนในภาษาไทยคะ
คำสรรพนามครับ
เก่งมากค่ะณัฐสิทธิ์ก็คือคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามเป็นเช่นไรนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะ คำสรรพนาม คำสรรพนามเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวคุณครูแชร์ PowerPoint ไปแล้วเมื่อกี้ นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ ลืมเปิดกลางเอาไว้เมื่อกี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคำสรรพนามเป็นเช่นไรนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายคนสวยยืนอยู่หน้าจอเลย สวยจริงหรือเปล่าไม่รู้ ดูนะคะเรามาเรียนรู้ถึงคำสรรพนามกันนะคะเหมือนที่ณัฐสิทธิ์บอกเมื่อกี้ว่าคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามใช่ไหมณัฐสิทธิ์ เรามาดูกันว่าคำสรรพนามเนี่ยมันก็มีแต่ละชนิดที่แตกต่างกันออกไปนะคะมันมีกี่ชนิดนะคะนักเรียนลองดูนะคะ มองเห็นไหมลูก อ้าวนี่คือคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามมีอยู่ด้วยกันกี่ชนิดคะลูก กี่ชนิดคะ
6ครับ
มีอยู่ด้วยกัน6ชนิดนะคะ6ชนิดนี้แต่ละชนิดเนี่ย ก็แตกต่างกันออกไปนะคะแตกต่างกันออกไปชนิดที่หนึ่งนะคะชนิดที่หนึ่งก็คือบุรุษสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดนะคะผู้ฟังและผู้กล่าวถึงนะบุรุษสรรพนาม ใครบอกได้บ้างว่าบุรุษสรรพนามเช่นคำว่าอะไรบ้าง แทนผู้พูดผู้ฟังผู้กล่าวถึงคำสรรพนามเช่นคำว่าอะไรบ้างบุรุษสรรพนาม ใครบอกได้บ้าง
ฉัน
จันใครบอกเมื่อกี้จัน
ผมครับ
ผมครับไม่รู้ผมคนไหนครับชื่ออะไรไม่ทราบครับ นะก็คือผมฉันกับผมข้าพเจ้าท่านเธอใช่ไหมคะ ต่อไปอันที่สองประพันธสรรพนามคำนี้อ่านว่าประพันธสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะได้แก่คำว่าผู้ที่ซึ่งอันนะคะ ผู้ที่ซึ่งอันอย่าเพิ่งไปนะคะ ต่อไปวิภาคสรรพนามวิภาคสรรพนามเป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำที่แยกออกไปเป็นส่วนๆหรือเป็นคนๆหรือพวกได้แก่บ้างต่างกันนะต่อไปสี่นิยมสรรพนามเป็นสรรพนามชี้เฉพาะเจาะจง หรือบอกความใกล้ไกล ระยะทางได้แก่คำว่านี่นั่นโน้นโน่นนะคะเดี๋ยวครูจะแตกรายละเอียดแต่ละอันให้นักเรียนฟังนะคะ ต่อไปห้าอนิยมสรรพนาม เป็นเช่นไรก็เป็นสรรพนามบอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ที่ได้แก่ ใครอะไร บ้างครั้งหรือเป็นคำซ้ำๆเช่นใครใครอะไรอะไร ใครใครก็ ใครๆก็รู้กันทั้งนั้นว่าลูกสาวบ้านนี้สวยใช่ไหม คือไม่ชี้ชัดอะไรอะไรก็ให้แต่ลูกคนนี้แหละ นะคนอื่นไม่ให้ นะอันนี้ยมะสรรพนามก็คือจะบอกความเจาะจงนี่นั่นโน้นเมื่อกี้พูดแล้วแล้วก็อันสุดท้ายปรึกษานะเป็นสรรพนามใช้ถาม ใคร ใครอะไรอะไรพวกนี้นะคะนั่นก็คือคำสรรพนามสรุปว่าสรรพนามมีอยู่ด้วยกันกี่ชนิดคะลูก กี่ชนิดคะ
หกค่ะ
6 ชนิดนะคำสรรพนามมีอยู่ด้วยกัน6 ชนิดใน6 ชนิดนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนเนี่ยเดี๋ยวค่อยสรุปลงสมุดด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาในคราวต่อไปนะคะ เรามาดูแต่ละชนิดกันนะ ต่อไปบุรุษสรรพนามนะคะบุรุษสรรพนามบุรุษสรรพนามคือ ที่ใช้เรียกแทนคนหรือแทนชื่อผู้พูดหรือผู้ฟังหรือผู้ที่ถูกกล่าวถึงผู้ที่ถูกกล่าวถึงพูดง่ายๆก็คือคนที่ถูกนินทาถูกไหมมาอยู่ในที่ตรงนั้นนะคะบุรุษที่หนึ่งก็คือแทนตัวเราเองผมกระผมดิฉันข้าพเจ้า ถ้าเป็นพระใช้แทนตัวเองว่ายังไงครับถ้าเป็นพระใช้แทนตัวเองว่าอะไร ใช้คำว่าอะไรคะ
อาตมาไหมคะ
เก่งมากประภัสสอนใช้คำว่าอาตมา
อาตมาครับครู
นั่นคือบุรุษที่หนึ่งพระเราจะใช้แทนตัวเองว่าอาตมาใช่ไหมอาตมานะคะ ต่อไปบุรุษที่สองบุรุษที่สองคือแทนคนที่เราพูดด้วยก็คือผู้ฟัง ผู้ฟังเช่นคุณเธอ นะคะ หล่อนใช่ไหม เพศที่สามมีหล่อนด้วยหล่อนไปไหนมายะ ใช่ไหม หล่อน หรือใช้คำว่าท่านก็ได้ใช่ไหมถ้าเป็นพระภิกษุสงฆ์จะใช้คำสรรพนามบุรุษที่สองกับบุคคลที่มาติดต่อเป็นไม่ใช่พระเนี่ยพูดว่าไงคะ ใช้คำว่าอะไร
เออ
โยมครับครู
โยม
เก่งมากใช้คำว่าโยมนะคะใช้คำว่าโยมเมื่อกี้พี่บาสตอบไหม ใช่ไหม พี่บาสตอบเก่งมากเลยพี่บาสนะจ๊ะนั่นคือบุรุษที่สองบุรุษที่สามก็คือคนที่เป็น
ใช่ครับครู
ใช้แทนตัวผู้ที่ถูกกล่าวถึงไม่อยู่ตรงนั้นนะคะหรือพูดง่ายๆก็คือบุรุษที่สามก็คือคนที่ถูกเพื่อนนินทา ไม่อยู่ตรงนั้น เขามันท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเวลาตรงนี้หมดนะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยให้นักเรียนเข้ามาใหม่นะ นี่ก็คือสรรพนามนะคะบุรุษที่1บุรุษที่2แล้วก็บุรุษที่3นะคะนั่นคือสรรพนามแทนผู้พูดผู้ฟังและผู้กล่าวถึงเรียกว่าบุรุษสรรพนาม นะ เรามาดูอันที่สองกันนะคะอันที่สองกันประพันธสรรพนาม ประพันธสรรพนามเป็นเช่นไร คำนี้อ่านว่าประพันธสรรพนามนะคะ ใช้แทนนามหรือสรรพนามที่กล่าวมาแล้วเพื่อย้ำความได้แก่กับว่าที่ซึ่งอัน คนที่คนไหนล่ะคนที่เป็นผู้พิพากษาต้องมีความยุติธรรมนะคะคำว่าที่ตัวนี้นะลูกนะคำว่าที่ตัวนี้นะคำว่าที่ตัวนี้เนี่ย ที่ตัวเนี้ย นะคะ มันจะทำหน้าที่แทนคำว่าคนว่าคนไหนล่ะคนที่ คือแทนคำว่าคนนั่นเอง นะคะเพื่อเน้นย้ำว่าแทนที่คนยังไงคนที่เป็นผู้พิพากษาอันนี้ก็เหมือนกับทำหน้าที่แทนนามนั่นเองเข้าใจไหมคะกับว่าที่นี้นะคะ ต้องเป็นผู้มีความยุติธรรม ต่อไปหนังสือซึ่งคำว่าซึ่ง นะคะ คำว่าซึ่งเนี่ยทำหน้าที่แทนตรงไหนก็แทนคำว่าหนังสือ ว่าหนังสือเล่มไหนหนังสือซึ่งวางไว้ ในห้องหายไปไหนนะคะ ต่อไปฉันได้ให้ของขวัญ อันล้ำค่า คุณได้ให้ของขวัญอันล้ำค่ากับฉันคำว่าอันตัวเนี้ย ก็คือแทนคำว่าของขวัญ นั่นเองนะแทนคำว่าของขวัญ นะแทนคำว่าของขวัญ อันของขวัญอะไรของขวัญอันเนี้ยเป็นของขวัญอันล้ำค่านะคะนั่นคือประพันธสรรพนามซึ่งนักเรียนจะไปพบเมื่อเรียนเรื่องชนิดของประโยคอีกครั้งหนึ่งในประพันธสรรพนามก็เป็นประเภทความซ้อนนะคะประโยคเหล่านี้จะเป็นลักษณะประโยคความซ้อนหมดเลย ความซ้อนเป็นเช่นไรก็คือจะมีประโยคหลักแล้วมีประโยคย่อยที่ทำหน้าที่ขยายประโยคหลักแต่ ในส่วนขยายนั้นอาจจะมีคำ ที่เป็นทำหน้าที่เป็นประธานหรือเป็นกรรมของประโยคอีกประโยคหนึ่งซ้อนกันอยู่ก็เรียกหรือเขาเรียกว่าความซ้อนนะคะเหมือนประโยคนี้คนที่เป็นผู้พิพากษาต้องมีความยุติธรรมประโยคหลักก็คือผู้พิพากษาต้องมีความยุติธรรม แล้วประโยคย่อยก็คือคนที่เป็นผู้พิพากษา นะคะก็คือประโยคหลักของมันคือผู้พิพากษาต้องมีความยุติธรรม ประโยคนี้ก็คือผู้พิพากษาเนี่ยเป็นประธาน ก็ว่ามีเป็นกริยามีอะไรล่ะมีความยุติธรรมเป็นกรรมความยุติธรรมนี้ก็เป็นอาการนามนะมีคำว่าความนำหน้าอีกยัง ต่อด้วยคำวิเศษยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคหลักก็คือผู้พิพากษาต้องมีความยุติธรรมประโยคย่อยก็คือคนที่เป็นผู้พิพากษา ทำหน้าที่ขยายผู้พิพากษาต้องมีความยุติธรรมซึ่งเดี๋ยวประโยคซ้อนเนี่ยครูอธิบายเพิ่มเติมให้นะในส่วนของเรื่องของประโยคอีกครั้งหนึ่งแต่ให้นักเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่มีคำประพันธสรรพนามอยู่ในประโยคนั่นคือลักษณะของประโยคความซ้อนนะประโยคความซ้อนได้แก่คำว่าที่ซึ่งอันผู้ นะมีคำว่าผู้อีกอันนึงนะตกคำว่าผู้ไป นะที่ซึ่งอันผู้มีคำว่าผู้เนี่ยอย่างเช่นคำว่านะผู้ซึ่ง นะผู้นะมีคำว่าผู้อีกอันหนึ่งนะ นั่นคือประพันธสรรพนาม ทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีนะคะ20 นาทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย บันทึกนะคะงานชิ้นที่1วันนี้มอบหมายงานชิ้นที่1ให้นักเรียนบันทึกใน PowerPoint เฉพาะอันแรกนะอันแรก นะคะอันแรกเนี่ย นะคะอันแรก PowerPoint อันแรก ไม่ใช่อันแรกสิหน้าแรก
เออ มาแล้ว
หน้าแรกเนี่ยหน้าแรกตรงเนี้ย นะคะหน้าแรกตรงนี้ ลงไปในสมุดว่าคำสรรพนามมีกี่ชนิดแต่นักเรียนไม่ต้องทำในกลมๆแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนเขียนไม่พอนักเรียนต่อคำสรรพนามคืออะไร ก็คือคำที่ใช้แทนคำนามใช่ไหมที่กล่าวมาแล้วโดยไม่ต้องกล่าวนามนั้นซ้ำอีกนะคะ ทีนี้ลูกก็บอกหนึ่งบุรุษสรรพนามคือสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังและผู้กล่าวถึง เข้าใจไหมคะนักเรียนบันทึกอันนี้ลงไปในสมุดก่อนหรือถ้าใครต้องการที่จะขยายให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนักเรียนอาจจะเอาตัวนี้มาใส่ เข้าใจไหมคะ ลอกพอยต์ตัวนี้ลงไปประพันธสรรพนามเป็นยังไงวิภาคเป็นยังไงนิยมะสรรพนามเป็นยังไงอนิยมะสรรพนามเป็นยังไงและปฤจฉาเป็นยังไงหน้าที่ของนามเป็นยังไงนะคะให้นักเรียนเนี่ยบันทึกลงไปในสมุด นะคะบันทึกลงไปในสมุด นะคะ นั่นคืองานชิ้นที่หนึ่งทีนี้งานชิ้นที่สองคุณครูไม่สั่งนะให้ทำวันนี้ให้ทำชิ้นเดียวพอแล้วในส่วนของ worksheet ที่คุณครูส่งไปคุณครูยังไม่ให้นักเรียนทำก่อนนะคะเดี๋ยวเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยทำเดี๋ยวครูยกเลิกไปก่อน นะอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวคุณครูจะส่ง worksheet แต่ละอันลงไปใหม่ นะเดี๋ยวครูขออนุญาตยกเลิกไปก่อนนะเดี๋ยวเธอทำหมดเดี๋ยวไม่รู้เรื่องถูกผิดไม่รู้เรื่องยังไม่เข้าใจทำให้มันเสร็จนะไม่ได้นะลูกนะ สรุปว่าคุณครูวานวันนี้ให้นักเรียนเนี่ยบันทึก PowerPoint นี้ลงไปในสมุดซึ่งคุณครูแชร์ให้นักเรียนแล้วนะคะหน้านี้ก็คือการสรุปแต่หน้าต่อถัดไปเนี่ยเป็นรายละเอียดก็ขอให้นักเรียนเนี่ยบันทึกรายละเอียดดีกว่านะมันจะได้ชัดเจนนะคะลูก นะคะ ใครยังไม่เข้าใจ ใครเข้าใจแล้วสรุปว่าคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทน อะไรจ๊ะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทน
คำนามครับ
คำนามโดยไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีกนะไม่ต้องกล่าวนามนั้นซ้ำอีกนะคะ ไม่ต้องกล่าวนามนั้นซ้ำอีกใครเข้าใจแล้วสำหรับวันนี้ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยเวลาเหลืออีกประมาณ 10-20 นาทีให้นักเรียนบันทึกลงไปในสมุดนะนั่นคืองานวันนี้นะคะงานวันนี้เท่านั้นพอนะคะ worksheet นักเรียนไม่ต้องทำก่อนนะคะเดี๋ยวครูยกเลิก worksheet ใน ตัวในกลุ่มไลน์ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนคนไหนมีอะไรสงสัยอยากจะสอบถามคุณครูบ้างคะ ใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถามคุณครูบ้าง มีไหม มีไหมคะลูก
กลัวทำอะไรนะกลัวทำอะไรแล้วก็
<laughs> นั่งหลับเลยล่ะคุณครูบอกว่าให้นักเรียนบันทึกความรู้ใน PowerPoint ที่คุณครูนำเสนอเมื่อกี้ ลงไปในสมุดนั่นคืองานวันนี้ให้เสร็จ เข้าใจไหมคะ
ครับครับ
เข้าใจไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาเจอกันกับคุณครูตามเวลาในตารางเลยเจอกันทุกวันนะคะยกเว้นวันพุธคุณครูมีฉีดยาวัคซีนคุณครูมีฉีดวัคซีนใหม่นะคะมีฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วก็อาจจะเดี๋ยวคุณครูก็แจ้งนักเรียนว่าวันพฤหัสบางทีคุณครูต้องหยุดเพราะไม่รู้จะไหวไม่ไหวนะคะกลัวว่าแพ้วัคซีนเข็ม2เห็นว่า แรงมากนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งนะถ้าคุณครูไม่เข้าสอนออนไลน์คุณครูก็จะแปะงานไว้ให้นักเรียนอาจจะให้นักเรียนทำ worksheet นะคะ ทำ worksheet ส่ง ทำชีตส่งนะคะ สำหรับวันนี้ใครยังไม่เข้าใจบ้าง ใครเข้าใจแล้ว อ้าวเดี๋ยวถ่ายภาพอีกรูปหนึ่งยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆอีกรูปหนึ่งค่ะหลังจากเรียนแล้ว เปิดกล้องด้วยชนาเมศ ใครยังไม่เปิดกล้องเปิดกล้องด้วยจ้า ราชันเปิดกล้องด้วยจ้าชนาเมศกมลตรีเปิดกล้องด้วยครับ
ครูครับ ครูครับ ผมถ่ายรูปกับของน้ำมนต์นะครูของผมมันหลุดเมื่อกี้
จ้าจ้าจ้าลูกจ้า อ้าวถ่ายภาพสวยๆนะจ๊ะเอา1 2 3 1 2 3สวยค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ